ลองอัปเดตซีล่าสุดพี่แน็กเขามีการร่อนจดหมายด่วนนะพี่แน็กยกเลิกงานไลฟ์สดสินค้า
อืม
ในวันนี้เพราะจริงๆเขาร่อนเมื่อวานไหม
ใช่เขาเมื่อวานเลย
ก็แสดงว่าวันนี้หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยช่วงบ่ายนะคะ พี่กามินเนี่ยนะอินฟลูเอนเซอร์ สาวเนี่ยก็คือ ที่เป็นสาวเกาหลีแล้วก็ มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนอ่ะบ้านเราก็จับจิ้นกันเนาะระหว่างพี่แน็กกับพี่กามินเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวเปิดใจเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะเดี๋ยวลองไปฟังกันส่วนหนึ่งนะว่าพี่กามินว่าอะไรบ้าง
อืม
ร้องไห้
ขอบคุณครับขอบคุณ
저는 문제 없었고 좋았어요. 다만 제가 소통을 잘 못해서 아마 서로 많이 힘들었을 부분도 있었을 것 같고 다 문제는 없지만 이해해요.
สำหรับคุณกามินจะกล่าวถึงแค่ในจริงๆแล้วการคบกันนะคะเขารู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่เลยค่ะก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวคุณกามินเองที่อาจจะไม่เข้าใจด้านภาษาไทยอะค่ะก็เลยอาจจะทำให้มีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่สำหรับตัวเขาแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องของการไม่เข้าใจแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่เท่าที่เขาเข้าใจค่ะ
아니에요. 그냥 그런 건 아니고 그냥 가볍게 뭔가 그냥 가벼운 일로 그렇게 된 건데, 네, 그거는 아니에요.
ไม่ได้มีเรื่องของบุคคลอื่นคนใดที่เป็นเหตุทำให้เลิกกันค่ะก็จะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆกันแบบนี้มากกว่าค่ะที่ทำให้เลิกกันไปค่ะ
네, 저는 적응을 해야 됐기 때문에 많이 노력했는데 그분도 저한테 진짜 잘해줬어 요.
ให้เราคุยลึกไม่ได้
อืม
ก็นี่เลยก็คือได้มีการออกมานะคะล่าสุดเพจอรรถรสก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมจดหมายแถลงการของบริษัทชาลี อ๋อพี่อ๋อก็คือบริษัทของพี่ชาลีปอร์ตเจสกรุ๊ปนะคะเกี่ยวกับการยกเลิกแล้วก็การไลฟ์ขายสินค้าค่ะซึ่งข้อความในจดหมายนะคะบอกว่าบริษัทชาลีกรุ๊ปเนี่ยนะคะเรียนลูกค้าที่เคารพทุกท่านเรื่องขอยกเลิกงานไลฟ์ขายสินค้าในวันที่ 7 คือวันนี้นะคะและงานอื่นๆจนกว่าสถานการณ์จะปกติค่ะทางบริษัทชาลีนะคะขอเรียนแจ้งลูกค้าทุกท่านว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากระแสดราม่าในเหตุการณ์ต่างๆระหว่างคุณชาลีนะคะกับนักแสดงต่างชาติท่านหนึ่งนะคะภายในช่วง 3-4 วันต่อจากนี้อาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับประเด็นส่วนตัวที่ขัดแย้งระหว่างกันกับ กับเขาแล้วก็กลายมาเป็นกระแสซึ่งอาจจะมีผลกระทบในระยะสั้นต่อภาพลักษณ์ของนักแสดงนะคะถึงแม้ทางบริษัทจะมีความมั่นใจในข้อมูลที่มีมาตลอดและอาจจะมีการออกมาชี้แจงข้อมูลต่างๆด้วยแต่ทางบริษัทก็ไม่เคยอยากจะให้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบใดๆต่อแบรนด์สินค้าของลูกค้าแม้เพียงเล็กน้อยทางบริษัทจึงขอยกเลิกงานไลฟ์ขายสินค้ารวมแบรนด์ในวันพฤหัสที่ 7 พฤศจิกายนนี้และงานอื่นๆทุกงานต่อจากนี้จนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติค่ะหากลูกค้าท่านใดที่ได้ชำระเงินมาแล้วทางบริษัทขออนุญาตชำระคืนให้ลูกค้าเต็มจำนวนและหากท่านใดได้ส่งสินค้ามาแล้วขอให้ท่านคำนวณและเรียกเงินเรียกเก็บค่าสินค้าตัวอย่างกับทางบริษัทได้เลยทางบริษัทขออภัยอย่างยิ่งในความไม่สะดวกในครั้งนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านและหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ร่วมงานกันใหม่ในครั้งต่อไปขอแสดงความนับถือกรรมการผู้จัดการบริษัทชาลีนั่นเองค่ะ
อืม
เข้าใจ คือเหมือนพอมันมีกระแสใช่ไหมทีเนี้ยกระแสมันกำลังร้อนๆเวลาเราขึ้นไลฟ์อะ พี่แน็กน่าจะกลัวว่าคอมเมนต์ จะไม่ได้มาในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้า
สินค้าละ
อืม
มันจะมีคอมเมนต์ในแง่อื่นๆเลยทำให้
เป็นประเด็นอื่นละ
มีผลกระทบต่อสินค้า
มีผลกระทบเขาก็เลยตัดปัญหาว่าเนี่ยจนกว่ากระแสทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าใครยังมีเมตตาอยากจะจ้างก็จ้างต่อได้แต่ถ้าใครมองว่า แยกย้ายก็ได้หมดซึ่งอันเนี้ย คือจริงๆจุดประสงค์ของพี่กามินในการแถลงเมื่อวานคือแถลง ที่เป็นประเด็นทั้งหมดถูกไหมหมู
ใช่ค่ะ เรื่องที่แบบว่าเงินค่าตัวเรื่องแบบ ความสัมพันธ์เงินค่าตัวหรือแบบว่าที่เคยมันมีข่าวหลุดออกมาเขาพูดเรื่องแบบคนไทยหลอกง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยอยากจะมา
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเคลียร์ว่าเขาไม่เคยพูด
เคลียร์ประเด็นเรื่องนี้
อืมก็รอดูกันต่อไปสำหรับเรื่องนี้แล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างก็หลายๆคนก็แบ่งความคิดเห็นเป็นหลายฝ่ายก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ข่าวออกมาเป็นไงเราก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันไป
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะ